สวัสดีครับกี้ครับ
สวัสดีค่ะไอซ์ค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับใน KKP Focus ครับ การถอยรถมือสองก็ดูจะเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าราคาสามารถจับต้องได้ไม่ได้แพงมาก แต่ว่าการจะซื้อรถมือสองนะครับให้ได้คุณภาพดี และราคาโดนใจนั้นนะครับเป็นเรื่องที่ยาก และวันนี้นะครับเราก็มีผู้เชี่ยวชาญนะครับเรื่องรถมือสองที่จะมาให้ความรู้แล้วก็มาดูว่าเราจะดูรถกันยังไงนะครับให้ได้รถที่คุณภาพดีแล้วก็ไม่โดนย้อมแมวนะครับ
เบื้องต้นที่เราจะต้องหาข้อมูลก่อนนะครับว่า รถที่เราสนใจว่าเป็นยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับขอตรวจเช็คเล่มทะเบียนเพื่อที่จะให้เรารู้ว่า รถคันนั้นๆที่เราสนใจเป็นรถที่ผลิตปีอะไรแล้วก็ย้อนกลับไปที่หน้าแรกของเล่มทะเบียน
ค่ะ
นะครับผมไม่อยากจะแนะนำให้ซื้อรถที่เปลี่ยนมือมากกว่า สองลำดับที่สองนะครับ เขาจะเปิดประตูแล้วก็ดึงขอบยางนะครับเขาจะดูจุด รอยเชื่อมรอยอาร์ครอยอาร์คพวกนี้ มัน ทำโดยเครื่องมืออาร์คไฟฟ้านะครับจุดพวกนี้จะต้องชัด ไอ้รูกลมๆหรือว่ารู ลีๆพวกนี้ มันยังคงสภาพของมันเดิมๆอยู่หรือเปล่าอ๋อขั้นตอนที่สี่ก็ดูสภาพเครื่องยนต์นะครับ
ค่ะ
ดูสภาพเครื่องยนต์เดี๋ยวพี่แนะนำให้หาอุปกรณ์นิดนึง
ค่ะ
อาจจะเป็นไฟฉายเนาะเพราะว่าบางทีถ้าเราเข้าไปอยู่ในเต็นท์มันอาจจะมืดนิดนึง
ค่ะ
ถ้าหาไฟฉายพกติดตัวได้ก็จะดีนะครับ
ค่ะ
เราก็จะดูว่า รถที่เราสนใจ
ค่ะ
ว่ามันมีคราบน้ำมัน เยิ้มไหมนะครับเบื้องต้นเราดูแบบที่ยังไม่ต้องสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับดูว่า
ค่ะ
มันมีคราบน้ำมันคราบอะไรไหลหรือเปล่าตาม ฝาหม้อน้ำ
ค่ะ
อะไรพวกนี้มันมีคราบน้ำมีคราบขี้เกลืออะไรขึ้นมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อย่างหม้อพักน้ำพวกนี้ครับมันจะมีขี้เกลืออะไรขึ้นไหมถ้าสมมุติว่าที่ฝาหม้อน้ำมันมีคราบน้ำเป็นขี้เกลือขึ้นมาให้สันนิษฐานไว้ว่ารถคันนั้นอาจจะเริ่มฮีทฮีทในที่นี้ก็หมายถึงความร้อนขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งมันเป็นมันเป็นผลกับเครื่องยนต์นะครับอันนั้นก็ไม่แนะนำนะครับดูตามรอยต่อของเครื่องยนต์ต่างๆว่ามันมีคราบน้ำมันเครื่องออกมาไหมถ้ามันมีคราบออกมาเราก็จะมองเห็นด้วยตาเปล่าเลยมันก็จะมีคราบดำๆออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันดับต่อไปก็คือช่วงล่าง
ค่ะ
ครับ
ช่วงล่าง ถ้าจะให้ดีมันจะต้องมีการทดสอบ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าถ้ารถจอดนิ่งๆอย่างนี้ยังไงเราก็ดูไม่ออกว่าช่วงล่างมันมีแน่นหนึบหรือเปล่า แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราก็คงต้องถึงขั้นตอนที่ว่าลองสตาร์ทเครื่อง
อืม
เพื่อที่จะฟังเสียงเครื่อง
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็ถึงขั้นตอนที่ว่าเราจะมาลองสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ
ค่ะ
ดูว่าไฟหน้าปัดขึ้นโชว์ปกติไหม
ค่ะ
นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเช็คระบบไฟฟ้าทั้งหมด มีอะไรมั่งครับ ระบบไฟฟ้าก็จะมีกระจกประตู
ค่ะ
ว่ามันสามารถขึ้นลงได้ปกติไหม ทั้งบานคู่หน้าแล้วก็คู่หลังนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งกระจกมองข้างว่ายังสามารถใช้ได้ปกติไหม ไฟทุกอย่างจะต้องดับนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีสัญลักษณ์อะไรมันโชว์ขึ้นมา ก็แสดงว่ามันมีปัญหานะครับ จะแนะนำวิธีการตรวจเช็คระบบเกียร์ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ เราก็ให้เราทำการเหยียบเบรก
ค่ะ
นะครับ เหยียบเบรกไว้ให้สุดเลย
ค่ะ
แล้วก็ลองดึง
ค่ะ
มาที่ตัว อาร์ คือเกียร์ถอย
ค่ะ
แล้วลองดูว่าเครื่องยนต์สั่นไหม ตัวรถสั่นไหมนะครับ แล้วก็ดึงมาที่เกียร์ D แล้วอาจจะลองดึงไปที่เกียร์หนึ่งเลยก็ได้แต่ต้อง
ค่ะ
safety นะครับ
ค่ะ
เบรกต้องต้องเหยียบไว้หรือไม่งั้นก็ดึงเบรกมือช่วยไว้ก่อน
เหยียบเบรกไว้ก่อน ค่ะ
นะครับ ดูว่าเราเข้าเกียร์มันเข้าได้ทุกเกียร์ไหม
ค่ะ
นะครับ
พี่นงคะ แล้วเราจะมีวิธีการเช็คตรวจแอร์ได้ยังไงบ้างคะ
พอเราสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดแอร์ลองดูว่าแอร์เย็นไหม
ค่ะ
เราจะซื้อรถทั้งทีถ้าแอร์ไม่เย็นนี่ก็แย่เลยนะครับ เพราะเพราะบ้านเรามันเป็นเมืองร้อนนะครับ
ค่ะ
ตรวจเช็คแอร์ตรวจเช็ควิทยุ ลองเปิดวิทยุดูเลยนะครับ ว่าวิทยุดังไหม
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราขับรถไปในเมืองเกิดรถติดอะไรขึ้นมา ถ้าไม่มีวิทยุนี่ก็แย่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
คือไหนๆเราจะซื้อรถทั้งทีแล้วทุกอย่างมันต้องพร้อมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าระบบแอร์ระบบวิทยุ แม้แต่ระบบไฟต่างๆนะครับ
ค่ะ
เราลองเปิดไฟเลี้ยวดูว่าเลี้ยวขวามันติดไหมซ้ายติดไหมเปิดไฟหน้าดูว่าไฟมันติดครบทุกดวงไหมเหยียบเบรกดูว่าเราอาจจะไปกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับให้เพื่อนอีกคนนึงคอยดูข้างหลังว่าเอ๊ะเวลาที่น้องไอซ์เหยียบเบรกไฟเบรกมันติดไหมเปิดไฟหน้าก็ให้เพื่อนไปดูให้ว่าไฟหน้ามันติดไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างนี้ไม่ใช่พอเราขับรถออกไปซื้อรถแล้วจ่ายเงินแล้ว
ค่ะ
ขับไปตอนกลางคืนเปิดไฟแล้วไฟไม่ติดขึ้นมานี่ก็ยุ่งเลยนะครับ
โอเคค่ะ เมื่อสักครู่นี้พี่นงก็ได้พาเราไปตรวจเช็คสภาพรถโดยรอบ แล้วก็ตรวจเช็คตัวเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างสภาพภายในรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทดลองขับขี่กันค่ะ
วิธีทดสอบรถที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะได้รู้ว่าช่วงล่างมันเป็นยังไง
ค่ะ
มันยังหนึบอยู่ไหม ก็น่าจะเป็นพวกลูกระนาดนะครับ
ค่ะ
ถ้าเรา ได้ขับผ่านลูกระนาด
ค่ะ
เราจะได้รู้สภาพช่วงล่างของรถว่าช่วงล่างของรถคันนั้นๆสภาพยังเป็นยังไงยังดีอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดู อย่างที่บอกเบื้องต้น
ค่ะ
การที่เราลองเกียร์
ค่ะ
ตะกี้ที่พี่ลองให้ดูคือว่ารถเราจอดอยู่เฉยๆ
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาลองดูว่า พอเราวิ่งมาเกียร์ดีปุ๊บ เราดึงไปเกียร์เกียร์สาม
ค่ะ
รถมันยังวิ่งได้อยู่ไหมรถยังวิ่งปกติไหมนะครับแล้วก็ลองดึงมาเกียร์สอง นะครับ แล้วก็ดึงลงมาเกียร์หนึ่ง
ค่ะ
นะครับโอเครถมันก็ยังปกติก็แสดงว่าสภาพเกียร์โดยรวมก็ยังโอเคอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรานั่งอยู่ในรถอย่างนี้ถ้าเครื่องยนต์มันสั่นเราจะรู้สึก
ค่ะ อ๋อ
นะครับเราเราจะรู้สึกทันทีว่าเฮ้ยเครื่องยนต์มันสั่น
ค่ะ
เครื่องยนต์มันจะดับเฮ้ยต้องต้องเหยียบคันเร่งช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับถ้ามันมีการสั่นแล้วมันจะดับแล้วเราต้องมาเหยียบคันเร่งช่วยก็แสดงว่าสภาพเครื่องยนต์ก็
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
แย่
ค่ะ
แย่แล้วนะครับ
อ๋อโอเค
ยังไงเวลาที่เราจะซื้อรถยังไงเราก็ต้องได้ลองรถนะครับ
ครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่นงมากนะครับที่มาให้ความรู้เรื่องรถมือสองกับเรานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
และสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ และสำหรับ อี พี ต่อไปเราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้เราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ